สวัสดีครับ ตอนนี้พี่ดิวก็มาซื้อที่ดินแล้วนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นผืนใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับใครนะครับประกาศอีกรอบนะครับสำหรับใครที่มีที่ดินผืนสวยๆนะครับ แนะนำพี่ดิวมาได้นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ทุกคนวันนี้อัปเดตนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะทุกคนพี่ดิวได้ที่ดินผืนนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็
เฮ้ยดิว
จ่ายจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
ลมดีมากเลย เรียบร้อยครับ
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างคือ happy แล้วทุกคนที่สวยไหม วันนี้นะครับ อันนี้คือที่ถ่ายได้เพราะเป็นของเป็นของเราแล้วนะครับ เราไม่ถือวิสาสะจะมาถ่ายที่ดินของใครนะครับ
ครับผม
ใครเห็น location แบบนี้ก็คงจะคุ้นๆนะครับ ว่าอยู่แถวไหนนะครับ ทุกคนในประเทศไทยนะครับ ถ้ามีใครที่มาเสนอที่ดินหรือแบบมีที่ดินผืนสวยๆไม่ว่าจะเป็นพวกที่นาที่ไร่หรือที่สวนยางสวนอะไรที่แบบว่า บางคนแบบ อยากจะปลดเกษียณหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังอย่างอย่างพี่ดิวหรืออย่างใครใครอย่างเงี้ยก็ลองเสนอราคามานะครับ เสนอพิกัดเสนอราคามานะทุกคนนี่ ของพี่ดิวเนี่ย ทุกคนตั้งแต่ธงสีฟ้าเห็นไหม ธงสีสีฟ้านะครับ ยาวไปนู่นเลย สวยมาก แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ ฝากบอกด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ใครที่อยากขายที่ดิน ใครที่อยากขายที่ดินนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วเม้นมาว่ามีที่ดินตรงไหนที่อยากจะขายนะครับ ราคาไร่ละเท่าไหร่ บอกพี่ดิวด้วยนะว่าไร่ละเท่าไหร่นะครับ จะได้แบบว่าดูเลยแล้วก็จะได้ทักหาเลยนะครับ รักๆนะ ที่ดินผืนใหม่ กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ทุกคนที่สวยมาก เป็นของเราแล้วนะครับ ใครมีที่สวยๆเสนอมานะครับ